4010 นะครับผมปู่จี
เที่ยวกำหนดเวลา 18:34 น. เดินทางกลับ
ขบวนที่ถอยเข้าในชานชาลาที่ 4 นะครับผมก็เป็นขบวน รถด่วนพิเศษนะครับผมขบวนที่ 9 นะฮะกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่นะครับผมอุตราวิถีนะฮะ ก็เป็นรถด่วนพิเศษสายเหนือนะครับผมขบวนนี้จะออกจาก สถานีกรุงเทพนะฮะ เวลา 18:10 น.นะครับผมก็เป็นเวลามาตรฐานของเขานะฮะ ก็ เรามาชมบรรยากาศกันนะครับผมขบวนนี้ไม่ได้ถ่ายขบวนนี้นานนะฮะ นี่จะเป็นรถด่วนพิเศษขบวนที่ 9 นะฮะ ตอนนี้ 15 นาฬิกานะครับผม50 นาทีนะฮะ ก็ถือว่าตั้งขบวนไม่ช้านะครับตั้งขบวนไม่ช้า ส่วนขบวนนี้นะครับผมในต้นปีหน้าถึงจะเริ่มมีการนำตู้เสบียงเข้ามาพ่วงนะฮะเพราะว่าเขารอการประมูลอยู่นะครับผม ว่าใครจะได้เป็นคน บริษัทไหนจะได้ขายอาหารที่ สถานีบนขบวนรถนะครับผมเป็นการเช่าเหมานะฮะ ส่วนรถชั้นอื่นก็ยังรอต่อไปนะทุกคนนะ4010นะครับผมปู่ GK ก็ข้อดีของการตั้งขบวนเร็วนะครับผมก็ทำให้ผู้โดยสารไม่ต้องมารอเยอะนะฮะ นี่ก็เป็นรถจักรของขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 9 นะครับผมอุตราวิถีนะฮะ ก็มาจอดรอริ้วก่อนอยู่แล้วนะครับ
โปรดทราบ โปรดทราบขณะนี้เหลือประมาณ1 นาทีจะได้เวลาขบวนรถเร็วขบวนที่ 169 กรุงเทพปลายทางยะลาจอดเทียบขบวนอยู่ในชานชาลาที่ 9 ออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ
4510นะครับผมสีใหม่เลย
ทางชุมทางฉะเชิงเทราจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 6 เป็นทาง
ได้เต็มแล้วครับผม20 บาทอ๋อสุดยอดมากได้คนเยอะ
บางเขน ตาคลี ดอนเมืองรังสิตอยุธยาลพบุรีนครสวรรค์
ขบวนต่อไปเป็นรถด่วนพิเศษขบวนที่ 9 นะฮะ อุตราวิถีนะครับ
พิษณุโลก ศิลาอาสน์เด่นชัยนครปาน
กรุงเทพ เชียงใหม่
ขุนตาล ลำพูน ปลายทางสถานีเชียงใหม่ เที่ยวกำหนดเวลา 18:34 น.โดยใช้การโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้รอการโดยสารชานชาลาที่ 2 Service to เชียงใหม่ Please stand proceed platform 2. Passenger at platform 2, please stand clear of yellow line. Thank you.
18:32 น.นะครับผม
เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารโปรดยืนให้ห่างจากแนวเส้นสีเหลืองขอบชานชาลาที่ 2 ด้วยครับ รอให้ขบวนรถจอดนิ่งเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ โดยสารท่านไหนดูจากจอแสดงข้อมูลในบรรทัดที่ 2 ของขบวนรถครับ ท่านผู้โดยสารโดยสารท่านไหนดูจากจอแสดงข้อมูลในบรรทัดที่ 2 ของขบวนรถครับ
กรุงเทพเชียงใหม่นะครับผมรถด่วนพิเศษขบวนที่ 9โอ้ดูจากบรรยากาศข้างในนี้เย็นน่าดูนะฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่ 9 ขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่ 9 ปลายทางสถานีเชียงใหม่ เที่ยวกำหนดเวลา 18:34 น.เดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ทุกขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ขอความร่วมมือท่านที่มา Platform 2 The Special Express Train Number 9 The Special Express Train Number 9 Service to Chiang Mai. Passenger, please board the train at platform 2. Thank you. สถานีต่อไปตามลำดับ ขอขอบคุณที่ใช้บริการการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ Attention.
รถด่วนพิเศษขบวนที่ 9 นะครับผมกรุงเทพเชียงใหม่ก็ได้สัญญาณออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับผม ก็ได้รถจากฮิตาชินะฮะ4510 สียังจำนะครับผมไปรีโนเวทสีมาใหม่ สถานีต่อไปบางเขนหลักสี่ดอนเมืองรังสิตอยุธยานะครับผม ก็เป็นรถนอนสายเหนือนะฮะอีกขบวนหนึ่ง ที่ค่อนข้างตรงเวลานะฮะ 18 นาฬิกานะครับผม35 นาทีนะฮะ 18 นาฬิกา35 นาที ขบวนนี้ในเดือนมกรานะครับผม หรือต้นปี 66 นะฮะ ก็จะมีการพ่วงตู้เสบียงอาหารไปด้วยนะครับผม ก็เป็นเฉพาะรถด่วนพิเศษ ทั้ง 4 สายเท่านั้นนะฮะ